สำหรับกีตาร์ single coil ซิงซิงซิงของ Fender นะครับจะโหดได้ขนาดไหนนะครับคลิปนี้ผมจำลองเสียงแตกจากหัวแอม Mesa นะครับลองดูครับ เนี่ยโหดได้ประมาณนี้ครับ